โอเคฮะ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในคลิปสอนที่เกี่ยวกับ จะว่า Emulator มันก็ไม่เชิงนะ คลิปนี้ ก็เป็นเทคนิคการอัดหน้าจอหรือว่าอัดสตรีมเกมแล้วกันนะครับ ก็เป็น trick เล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับวิธีการที่ทำให้จอยขึ้นมาโชว์บนหน้าจอนะ เป็นจอยปุ่มกดที่เราใช้เล่นเกมนะ จะเอาให้มันมาขึ้นมาโชว์หน้าจอตอนเราอัดคลิปนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ แล้วให้เราเข้าไปในเว็บก่อนนะครับ Google ครับ แล้วก็หาเนี่ยครับ GamePad Viewer นะ แล้วก็เข้ามาอันแรกเลยฮะ อันแรกที่มันค้นหาเจอนะครับเนี่ยครับ ก็เป็นเว็บนี้นะครับ โอเค เรียบร้อย ก็ให้เราต่อจอยนะ แล้วก็กดปุ่มอะไรก็ได้ในจอยนะ มันก็จะขึ้นมานี่ครับ เมนูข้างบนนี้นะครับ เป็น none ตรงนี้ก็ให้เราตั้งอย่างนี้นะครับ none ก็เป็น player 1มันก็จะขึ้นมาเป็น standard เป็นจอย Xbox สีดำนะ ก็เปลี่ยนได้นะครับ มีจอยให้เลือกหลายแบบอยู่นะ เนี่ย GameCube Play 3 Play 4เนี่ยครับ ทีนี้เราจะเอาให้มันเข้าไปอยู่ใน OBS นะครับ อันนี้ เพื่อให้มันอัดหน้าจอหรือว่าสตรีมไปด้วยได้นะ ไอจอยเนี่ย โอเคฮะ ขั้นตอนต่อไปให้เราไปที่ OBS นะครับ แล้วก็เลือกซอสตรงนี้นะครับ บวกเข้ามานะ ก็ให้เราใช้เบราว์เซอร์นะครับ ซอสเป็นเบราว์เซอร์นะครับ ตรงนี้ครับ ตรงเนี้ย ทีนี้ก็ให้เราเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ได้ฮะ ที่เราเข้าใจว่ามันคือจอยเกมครับ gamepad ไอตรงนี้ผมก็จะตั้งชื่อเป็น gamepad แล้วกันนะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็กดโอเคครับ ตอนนี้มันน่าจะขึ้นมาแล้วนะ มันน่าจะบังจออยู่นะ เดี๋ยวผมจะกดโอเคไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็จะปิดตาไว้ก่อนตัวนี้ เดี๋ยวทีนี้ผมไปเอาไอ้นี่มาก่อนนะ มาตั้งค่า ก็ให้เราก๊อป URL มาครับ โดยการเข้าไปในเว็บเก่านะ แล้วก็นี่ครับ generate URL ครับ ตรงนี้ครับ ก็ให้เราก๊อปมาเลยนะ ตรงนี้ Ctrl C โอ้ยไม่ใช่ มันก๊อปแล้วนี่หว่า กดคลิกซ้ายทีเดียวมันก็ก๊อปเลยนะฮะ ทีนี้เราก็มาคลิก 2 อัน คลิก 2 ที คลิกซ้าย 2 ทีตรงที่ GamePad เรานะครับ ก็ให้เราไปเปลี่ยน URL ตรงนี้นะ กุ๊บ เดี๋ยวเรา V งงอะไรวะเนี่ย ประมาณนี้นะฮะ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะใหญ่อยู่ ก็ให้เราเลื่อนมาตรงมุมไหนก็ได้นะฮะที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ปรับขนาดเราเอาเลยนะครับ ในคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะเอาไว้มุมขวาล่างแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เปิดตาแล้วนะให้มันเห็นจอยแล้วนะ เนี่ยครับเปิดปิด ถ้าเมื่อกี้ไม่ปิดไว้เดี๋ยวมันบังจอนะครับตอนนี้ก็ปรับขนาดเรียบร้อยแล้วก็ น่าจะโอเคแล้วนะแต่ทีเนี้ยมันเป็นสีดำน่ะเรายังไม่ได้แก้ไขอะไรน่ะมันเป็นสีดำนะครับจอย เราอยากเปลี่ยนน่ะ ก็เข้าไปเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนตรงนี้นะครับแถวที่2นะตรง URL เนี่ย นี่ครับเปลี่ยนเป็น อะไรเนี่ย ที่มันขึ้นมามีให้เลือกประมาณนี้นะผมก็จะเอาเป็น Xbox 360 แล้วกันนะครับเพราะว่าจอยผมมันเป็น Xbox พอเราเปลี่ยนตรงนี้ปุ๊บก็ให้เรา ก๊อป URL ไปใหม่นะครับคลิกซ้าย1ทีก็ให้เราไปเปลี่ยนใน OBS ด้วยนะครับ เหมือนเดิมครับคลิกซ้าย2ทีตรงไอ้ซอส GamePad ที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ นี่ครับ โอเคเรียบร้อยเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้ว เอาละครับทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นเกมกันดูนะว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนี้เราได้จอยขึ้นมาในหน้าจอแล้วนะครับ ไหนอะ จะเอาเป็น PSP แล้วกัน เนี่ยครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมก็จะเล่น Metal Slug แล้วกันเนาะ
Metal Slug.
ฮาร์ดไปเลยเราโหด
Start. Flame shot. Thank you.
อันนี้ผมก็ใส่สูตรไปแล้วนะ มันก็เลยโหด เนี่ยครับมันก็จะโชว์ตอนเรากดปุ่มในเกมนะว่าเรากดปุ่มอะไรบ้าง
Flame shot. Thunder shot. Thunder shot.
นี่เป็นสูตร Hit Anywhere นะ ผ่านตรงไหนก็โดน ลงไปข้างล่างดีกว่า แต่มันไม่ค่อยแรงเท่าปืนไฟเอาปืนไฟดีกว่า
Thank you. Thank you.
เราจะเล่นดูสักด่านแล้วกันนะครับ มายังบอส เอาตายได้ไง เรียบร้อยฮะโหดเกิน
Heavy machine gun. Mission complete.
ก็ประมาณนี้นะฮะ มันก็จะโชว์จอยที่เรากด เนี่ยครับ กดตอนไหนมันก็ขึ้นนะตลอด ผมก็จะออกเกมเลยแล้วกันนะ เพราะว่าเรามาทดสอบไอ้จอยดูเฉยๆนะ แต่เวลาเราเล่นเกมเราจะไม่เห็นจอยนะ จอยเราจะเห็นแค่ใน stream นะ ในคลิปที่เรากำลังอัดเนี่ยมันจะมีจอยขึ้นมา แต่เวลาผมเล่นเนี่ยมันไม่มีจอยขึ้นมาบังนะ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะออกไปเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างครับ วิธีทำง่ายง่ายๆนะ เนี่ย เราจะเอาจอยขึ้นมาโชว์เฉยๆ ว่าเวลาเราเล่นเกมน่ะเรากดปุ่มอะไรมั่งนะครับ ก็เว็บนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ ถ้าขี้เกียจเข้า Google หาเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็เข้าไปได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคฮะก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ